สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 กันยายน 2564 เวลา 12 นาฬิกานะครับ พักเที่ยงแล้วสำหรับวันหยุดหลายท่าน และก็วันทำงานหลายท่านนะครับ วันนี้ เราจะอยากจะมาเล่าในการแก้ดอยเนาะหลายท่านติดดอยกันแล้วทำยังไงดีเหงา เหงาแล้วทำไงล่ะ ดูโทรศัพท์แล้วก็เครียด ดูโทรศัพท์แล้วก็เครียด ติดดอย ติดดอย รอลุ้นเมื่อไหร่จะลง รอลุ้นเมื่อไหร่จะลง หรือเมื่อไหร่จะขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้หลายท่านคงติดดอยกันเยอะ นะครับสำหรับชาวดอยมือใหม่และมือเก่า มือเก่าอาจจะไม่ติดก็ได้เนาะแต่มือใหม่นี้อาจจะติดหรือไม่ติดก็โชคดีไปนะครับ ก็เลยจะแก้ยังไงแก้เหงานะครับ วิธีแก้เหงาของผมที่คิดได้นะวันนี้ ก็เปลี่ยนจากตอนนี้เราเทรดกัน BTC เหรียญ BTC เหรียญ Bitcoin เหรียญใหญ่อยู่ ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเทรดเป็นเหรียญเล็กก่อนก็ได้นี่ ซึ่งกราฟก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ยุบหน้าจอมานะครับ ยุบหน้าจอมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น Ethereum ก็ได้ ETH นะครับ พิมพ์เลย ETH แล้วก็ USDT ที่เป็น per นะครับเนี่ย P per 2 แปลว่าไม่หมดอายุประมาณนี้มั้งเนาะ ดูจำเอาแล้วกัน P per pool ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็เข้ามานะครับ ดูกราฟ จำกราฟนี้เนาะ กราฟ Ethereum กับกราฟนี้คล้ายๆกัน กราฟ Ethereum กับกราฟ Bitcoin คล้ายๆกัน เพียงแค่ตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับ ค่าตรงนี้เปลี่ยนแปลง เราก็มาดูกันเนาะ ก็ 39,000 เอ้ย 3,000 โทษนะฮะ 3,900 ก็เป็น Trading View เราก็เข้าช่องเทรดได้เหมือนเดิมเลย นะครับผม ช่อง short long ได้หมดเลยนะครับ คุณเลือกอะไรว่าจะ short หรือ long ก็ลงทะเบียนตรงเนี้ย ท่านก็ลงแล้วก็เข้าเลย เทรดได้เลยนะครับ เลือกเอา ใส่ margin ใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะมีผลอะไร ตรงนี้จะมีผลกับเหรียญที่เราซื้ออยู่ ที่เราติดดอยอยู่ ตรงนั้นตรงนี้เราเข้ามาที่เหรียญ ETH นี่ เราสามารถทั้ง short และ long ได้หมดเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราดอย เรา short ไว้อยู่แล้วเราดอย ถ้าเราดูว่ากราฟตรงนี้ที่เขาจะขึ้นหรือลงนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาจะขึ้น เราก็ long มันก็จะเป็นบวก ถ้ามันบวกนะครับ เหรียญเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมา เราสามารถ stop เหรียญตรงนี้ได้เลย ที่เหรียญ ETH ได้เลยนะครับ ก็เข้าไป สมมุติว่าเราจะใส่ค่าตรงนี้ 391 39 3,911 นะครับ เราก็ลองเข้าไป ลองเสร็จแล้วเกิดมันขึ้นมา มันก็เป็นเขียว เขียวก็คือได้เหรียญมา ได้เท่าไหร่คุณก็ stop loss เอานะครับ ก็จะเป็นการแก้เหงาได้ สำหรับอีกจุดหนึ่งวิธีแก้ไข ถามว่าดีอย่างไรก็ถ้าโชคดี หรือถ้าคุณ แม่นในเรื่องของกราฟ หรือว่าทายถูก เดาถูกแล้วกันเนาะว่ามันจะขึ้น เราก็ซื้อขึ้น เดาว่ามันจะลงเราก็ซื้อลง นี่ครับ ก็จะได้ช่วยจุดหนึ่ง เราจะได้เพิ่มเหรียญขึ้นมา liquid ของเราก็จะเพิ่มขึ้น แต่ มันก็มีเหรียญมี2ด้าน ถ้าเราซื้อขึ้นดันมันลงเหรอครับพี่ ลงมาขึ้นมาล่ะ มันก็เป็น short มันก็เป็นคูณ2เท่า เราก็ติดลบ เหรียญเราก็จะลดลงจาก liquid เรา 54,000 อาจจะลงเรือหรืออยู่ 53,000 ประมาณนี้ ลงมาตามค่าของที่เราซื้อ margin นะครับ ตรงนี้ margin มีผลเหมือนกัน เราซื้อมาก margin น้อย ถ้าเราซื้อฝั่งตรงข้ามแล้วมันขึ้นมา หรือจะซื้อ เหมือนกับฝั่งที่เรา short ของ BTC ไว้เหมือนกัน ถ้ามันได้ ตอนนี้มันเราคิดว่ามันสูงสุดแล้ว เราก็ short ลงมา มันได้แล้วก็ stop loss stop position ไว้ปิด เหรียญก็เข้ากระเป๋าเรา ซึ่งมันก็เป็นการแก้ขัดได้สำหรับคนที่ติดดอยชาวดอยนะครับ นี่หนึ่งวิธีสำหรับชาวดอยที่ช่วยได้ หลายๆคนบอกว่าโอ้ยเหงา ไม่รู้ทำยังไง ดูไปก็เครียด ดูไปก็เครียด มันยังไม่ลงสักทีทำไงดี ไม่อยากดูโทรศัพท์เลยเครียด ก็ใช้วิธีนี้เลย เปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับผม จาก USDT เหรียญ Bitcoin อ่ะ BTC เหรียญ Bitcoin หรือเหรียญอื่น หรือบางคนชอบเหรียญอื่นก็ได้นะครับ เหรียญ Binance ก็ได้ โหมดไปเปลี่ยน BNB ก็ได้ครับ BNB ก็เข้าได้ BNB USDT นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันกราฟคล้ายๆกันเลย คล้ายกันมาก ก็ดู 3 5 15 ใส่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณมั่นใจในเรื่องของกราฟ หรือเดาเอา ก็อันนี้ก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ดูได้ BNB ครับ หรือเหรียญอื่นนะครับ ที่รู้ก็มี 3 เหรียญที่แนะนำเนาะ BTC BTC คือเหรียญหลัก BTC ที่เราติดดอยแล้ว ทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อย คุณจะโดด คุณก็เสียดาย โดดเท่าไหร่เจ็บมากเจ็บน้อยมันก็อยู่ที่เราซื้อดอยเยอะไหมถ้าดอยเยอะโดดมันก็เจ็บ ไม่ดอยไม่โดดดีกว่า ไม่โดดเราก็มาเปิดเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งไงครับ ซื้ออีกเหรียญหนึ่งก็ได้ ซึ่งใช้เงินเราค่าเงินของเราเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าเราดอยเยอะแล้วเงินมันเหลือน้อย มันก็จะซื้อไม่ได้ ซื้อได้เท่าที่เหลือนะครับ ของเหรียญที่เราเหลือ โดยประมาณนี้ก็เปลี่ยนเป็น BNB อ่ะเห็นไหมครับ อันนี้ผิด BNB อะไรเนี่ย BNB USDT ไม่ใช่ ก็เปลี่ยนใหม่ BNB USDT ตอนนี้ผมถนัดที่เหรียญนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ส่วนตัวก็มี 3 เหรียญที่ ซื้อ เดี๋ยวอาจจะหลายท่านอาจจะซื้อก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนอีกหนึ่งช่องทาง เพื่อให้เราไม่หงอยไม่เหงา บางครั้งเราดูกราฟ มันจะลงแล้วน่ะ มันจะลงแล้วแต่เรา short ไว้ทั้งที่ต่ำๆแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้ไง ถ้าเราไปซื้อไม้2ขึ้นมาเนี่ย ตัว liquid เรามันก็จะต่ำลง ต่ำลงมันมีโอกาสแตกมีเยอะ ถ้าเกิดมันขึ้นไปผิดพลาดเราก็โดน แต่ถ้าแบบนี้เรามา short ลง ก็ดูค่าแล้วก็ตั้ง stop loss ตั้ง position ไว้ ถึงเท่าไหร่ปิด ถึงเท่าไหร่ปิด อย่าไปเอาเยอะ เอาทีนี้ทีนี้แล้วก็ปิดแล้วก็ปิด เก็บเข้ากระเป๋า เราก็จะได้เหรียญขึ้นมาเพิ่มใน liquid ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดูดีๆ เหรียญมันมี 2 ด้านนะครับ ขึ้นและลงนะครับ ตรงนี้เลือกได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็เลยมาเล่าต่อเล่าสู่ให้ฟังสำหรับชาวดอยนะครับ หรือไม่ดอยก็ได้ หรือใครอยาก เอ้ย เราไม่ได้ดอยนี่หว่า เข้าได้ไหมก็เข้าได้ คุณก็เข้าไป2เด้งได้เลย เหรียญแรกเข้า BTC อยู่ เหรียญที่2 เอ้ย มันได้นะนี่ มันขึ้น เราซื้อขึ้น BTC แล้ว มั่นใจ เราก็ไปเปิดเหรียญ BNB ต่อ ซื้อขึ้นอีก ไป2เด้ง เข้าพร้อมกันเลยทั้ง2ตัว เข้าฮอต เข้าวินนะครับ แต่คิดกลับกัน ถ้ามันไม่เข้าวินก็ติดลบ เลือกเอานะ แล้วแต่นะครับ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้สั้นๆ ได้ใจความหรือใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันเนาะเราเพิ่งเริ่มเข้ามาในธุรกิจนี้ก็เลยรู้ประมาณนี้ก็เลยเล่าต่อให้ฟังนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีคลิปเด็ดๆเข้าไปเรื่อยๆ อันไหนถูกผิดก็แล้วแต่นะครับให้คุณคิดเอา อันนี้ก็จากส่วนตัวที่ใช้มามันก็ได้ผลนะครับ จากที่เราดอยอยู่ มันเหงาไง ไม่รู้จะทำไง ก็เปลี่ยนมาซื้ออีกเหรียญหนึ่ง นี่ไง อย่างซื้อ BNB ETH นะครับ ก็เปลี่ยนไป ETH USDT นะครับ ซึ่งมันใช้เหรียญเราที่เรามีอยู่นั่นแหละครับ เข้าไปเนี่ย ก็ดูกราฟ มันก็คล้ายๆกันนะครับ 3 กราฟคล้ายๆกัน อาจจะมีกราฟอื่นที่คล้าย เหรียญอื่นคล้ายๆนี้ก็มีอีกเยอะ เพียงแต่ว่าดูหลักๆก่อนแล้วกันเนาะ เป็นบรรทัดฐานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดู ถ้ามันดีก็บอกต่อ ไม่ดีก็ไม่ต้องดู แล้วแต่นะครับ คริปโตสาร เล่าให้ฟังนะครับผม ขอบคุณครับ แล้วพบกันวิดีโอต่อไป